สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยก็มาจากคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปทั้ง3คู่เลยในเวลาเดียวกันหมดเลย ตี 1:45 หมดเลยนะครับโดยคู่แรกไปที่กลุ่ม B กันไปดูโคโซโวครับทีมอันดับ4วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสวีเดนทีมอันดับ2นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นสวีเดนเอาชนะ3-0นะครับไปดูวันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมโคโซโวต้องบอกมาแรงมากเลยนะครับชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้สวิตเซอร์แลนด์4-0นะฮะส่วนทางสวีเดนชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางสโลวีเนียมาแบบท้ายเกมนะครับ2-2ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับโคโซโววันนี้ตรงกลางมีมิรอดราชิก้านะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเวดัตมูริกี้ครับส่วนทางสวีเดนก็จะมีทางแอนโทนีอีลังกานะครับนี่ ลงแน่นอนทำเกมโดยหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นทางวิกเตอร์โยเคเรสครับมาจากอาร์เซนอลนะก็ต้องบอกว่าโคโซโวดีมาตลอดนะครับแล้วก็มาเละเกมล่าสุดแล้วนะครับเพราะที่ผ่านมา4เกมเนี่ยเจอแต่พวกทีมเกรดต่ำๆนะครับเจอพวกของจริงเกมแรกเกมล่าสุดก็เละเทะเลยครับส่วนทางสวีเดนเนี่ยโดนตีเสมอท้ายเกมแบบน่าเจ็บใจสุดๆเชื่อว่าคงแค้นใจกันทั้งทีมนะวันนี้น่าจะหาโอกาสหาที่ระบายเพราะว่าระดับพวกเขาเหนือกว่าทางโคโซโวเยอะเพราะฉะนั้นผมมองว่านี้สวีเดนอย่างน้อยน่าจะเฉือนได้ครับด้วยสกอร์1-0ครับ คู่2ไปที่กลุ่ม K กันครับไปดูโครเอเชียครับทีมรองจ่าฝูงนะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมอนเตเนโกรทีมอันดับ3ครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับโครเอเชียชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะหมู่เกาะแฟโร 1-0 นะครับ แทบจะใช้สำรองยกชุดเลยนะฮะส่วนทางมอนเตเนโกรครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็แพ้เช็กจ่าฝูง 2-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับโครเอเชียจะมีทางมาริโอปาซาลิชปั้นเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางฟรังโยอิวานโนวิชครับส่วนทางมอนเตเนโกรตัวกลางมีสเตวานโยเวติชครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางสเตฟานมูโกซ่าครับก็ต้องบอกว่าโครเอเชียแม้ว่าจะมีนักเตะสวสูงวัยอยู่หลายคนแต่ว่ามาตรฐานพวกเขายังสูงเลยนะครับชนะมา3เกมติดในรายการนี้นะฮะแล้วก็กดไปถึง13ประตูในรังยิ่งโหดครับส่วนทางมอนเตเนโกรตรงข้ามเลยนะครับเละมา2เกมติดๆนะครับแบบยิงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นดูภาพรวมต่างๆนานาแล้วดูแล้ว มอนเตเนโกรไม่น่าต้านไหวครับผมมองว่าโครเอเชียจะเปิดบ้านทุบเอาชนะสบาย2-0ครับ คู่สุดท้ายมาที่เวลา 01:45 เหมือนกันนะครับไปดูที่กลุ่ม C กันครับไปดูกรีซครับทีมจ่าฝูงของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเดนมาร์กทีมอันดับ2ของกลุ่มนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนถึงปี 2009 นะฮะเสมอกัน1-1นะครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับกรีซเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะเบลารุสสวยงามมากครับ5-1ครับส่วนทางเดนมาร์กชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดก็เสมอทางสกอตแลนด์มา0-0นะครับจืดชืดนะฮะไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้กรีซตรงกลางจะมีทางอนาสตาซิออสบาคาเซตัสนะครับกัปตันทีมลงแน่นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางวานเจลิสพาฟลิดิสครับส่วนทางเดนมาร์กจะมียูอาคิมเมเล่ตรงกลางนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแคสเปอร์ดอเบิร์กครับก็ต้องบอกว่ากรีซกำลังแรงสุดๆนะครับประเดิมรายการนี้ก็ถล่ม เขาสเละเทะเลยนะครับความมั่นใจมาเต็มมากแถมเล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอเดนมาร์กที่เกมแรกประเดิมแบบจืดชืดนะฮะแล้วก็ระดับบอลต้องบอกว่าพวกเขาไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ต้องมาเยือนมองว่าเดนมาร์กเจองานหนักแน่ครับแล้วทีมยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่ากรีซตอนนี้กำลังลงตัวแล้วกำลังมั่นใจน่าจะดีพอจะเฉือนเอาชนะเดนมาร์กได้2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปนะครับคู่แรกครับโคโซโวครับจะเปิดบ้านแพ้สวีเดน0-1ครับ คู่ที่2นะครับโครเอเชียครับทีมตราหมากลุกแน่จะเปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรสบาย2-0และคู่สุดท้ายครับกรีซครับยากหน่อยครับแต่น่าจะเฉือนเอาชนะเดนมาร์กได้2-1ครับแล้วอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ